ปีที่3เนี่ยเราจะเรียนเรื่องความผิดปกติของร่างกาย ก็คือจะเรียนเรื่องของสาเหตุของโรค การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราว่ามันเกิดอะไรบ้าง และเราก็จะตรวจพบมันอย่างไรใช่ไหมคะ ทั้งในอวัยวะต่างๆ แล้วก็อาจจะตรวจในเลือดในปัสสาวะอะไรแบบนี้นะคะ ในอุจจาระ แล้วเราก็ยังสอนเกี่ยวกับเรื่องของหลักในการรักษาด้วย
ตอนนี้นะคะอีฟก็เดินเข้ามาในส่วนของการเรียนวิชาพยาธิวิทยาคลินิกนะคะของนักศึกษาชั้นปีที่3ค่ะจะเห็นว่า จะมีห้องเล็กๆนะคะแบ่งออกเป็นหลายๆห้องอยู่สองฝั่งนี้นะคะแล้วก็จะมีนักศึกษานะคะดูจอทีวีอยู่แล้วก็กำลังจดอะไรอย่างตั้งใจมากเลย
การเรียนในชั้นปีที่ 3 นี้นะคะ จะมีการใช้สื่อการสอนที่ทันสมัย อย่างเช่นที่เห็นอยู่นี่นะคะ น้องๆเขากำลังศึกษาตัวอย่างชิ้นส่วนในร่างกายที่ผิดปกติ โดยมีอาจารย์คอยให้คำแนะนำผ่านกล้องวงจรปิดค่ะ เพื่อนำไปทดลอง เรียนรู้ และวินิจฉัยหาสาเหตุต่างๆ ที่จะทำให้ร่างกายเกิดความเจ็บป่วยค่ะ
วิชานี้ก็ช่วยให้เรารู้ว่ามันมีความผิดปกติอะไรที่มาเกิดในร่างกายเราที่ทำให้เกิดโรคได้ครับ ก็อันนี้มันก็เป็นของที่ใหม่สำหรับแต่ละคนนะฮะมันก็ มาเรียนร่วมกันก็ทำให้ช่วยกันเรียนได้เหมือนกับระดมความคิดนะครับ ช่วยกันเรียนช่วยกันศึกษาแล้วก็สอนกันในกลุ่มได้ครับ
สิ่งที่เราจัดให้เขาเรียนเนี่ยเป็นแนวคิดหลัก อย่างเช่นโรคของระบบประสาท นะคะ มันจะต้องนึกถึงอะไรบ้างที่จะเป็นได้นะคะ โรคของระบบหัวใจ นะคะ ไหลเวียนของเลือดมันจะเป็นอย่างไรนะคะและนักศึกษาเนี่ยเขาจะมีหลักตรงนี้ไว้จากที่เราสอนในปีที่3แต่ว่าเมื่อเขาไปพบคนไข้จริงๆนะคะ เขาจะต้องไปอ่านต่อ ใช่ไหมคะ แต่ความรู้ที่เรียนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เขารู้ว่าเขาจะไปค้นต่อที่ไหน เพื่อจะทำความเข้าใจต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ตลอดชีวิตเลย คนเป็นหมอนี่เรียนไม่จบนะคะ
แล้วหลังจากที่จบปี3ไปเนี่ยในปีที่4เนี่ยนักศึกษาเขาจะได้เรียนอะไรกันคะ
ค่ะ ค่ะ คือพอถึงชั้นปีที่4เนี่ยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมเขาพร้อมแล้วนะคะ ในความรู้พื้นฐานตรงนี้ท่านอาจารย์เขาก็จะพานักศึกษาเนี่ยดูคนไข้จริงๆเลยนะคะ นักศึกษาจะได้มีโอกาสซักประวัติคนไข้ ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการที่จะได้การวินิจฉัยโรค
สำหรับชั้นปีที่ 3 นะคะ ปีนี้ก็คงเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เขาจะได้เรียนแล้วก็ฝึกปฏิบัติทักษะกันในห้องเรียนนะคะ ซึ่งเมื่อขึ้นปีที่ 4 แล้วเขาก็จะต้องพบกับคนไข้จริงๆ เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องฝึกการปฏิบัติกับคนไข้กันค่ะ
ความสำคัญของการเรียนวิชานี้คืออะไรคะ
วิชาบทนำทางวิทยาศาสตร์คลินิกเนี่ยก็เป็นวิชาที่เตรียมนักศึกษาแพทย์ ชั้นปี 4 ตอนต้นปีให้พร้อมที่จะไป เรียนรู้จาก คนไข้จริงๆซึ่งเขาพอจบคอร์สนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแยกย้ายกันไปปฏิบัติงานในภาควิชาต่างๆเขาก็จะต้องไป พูดคุยกับคนไข้จริงไปตรวจร่างกายคนไข้และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคนไข้จริงนะครับเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ก็เหมือนการเตรียมตัวให้นักศึกษาแพทย์มีพื้นฐานที่จะไปปฏิบัติงานได้จริง
ก็เรียกได้ว่าขึ้นปี 4ปุ๊บเนี่ยมีการซ้อมเจอคนไข้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วลำดับขั้นในการเรียนนี้นะคะมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวบ่ายนี้จะมีการสอนเรื่องเกี่ยวกับการซักประวัติคนไข้
ซักประวัติคนไข้จริงๆเลยหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นคนไข้จำลองครับแต่ว่านักศึกษาไม่รู้นะครับ
เอาเหรอคะไม่รู้จักกันมาก่อน
เขาไม่ทราบว่าเป็นไม่รู้จักครับ
อ๋อเขาก็นึกว่าเป็นคนไข้จริงๆ
ใช่ครับ
งั้นวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันแรกที่บรรดานักศึกษาแพทย์เขาจะได้ สนทนาพูดคุยกับคนที่เขาไม่รู้จักที่เป็นคนไข้ปกติที่ผ่านๆมาเนี่ยครั้งแรกของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกนี่เขาก็จะเก้อเขินนะครับเขาก็จะประหม่านะฮะก็มีหลายความรู้สึกก็เหมือนเราเจอคนที่ไม่รู้จักครั้งแรกแล้วต้องไปพูดคุยกันเนี่ยก็หลายคนก็จะตื่นเต้นมากเลยโดยเฉพาะในช่วงฝึกหัดต่อหน้าอาจารย์เนี่ยบางคนก็จะตื่น
เขิน ค่ะ ค่ะ อาจารย์ดูด้วยที่สำคัญ
อาจารย์ดูด้วยใช่ครับ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อสรัญยูสิริคงเกียรตินะครับ
ครับผมนักศึกษาแพทย์กิตวินนะครับขออนุญาต สักถามประวัติของคนไข้นะครับ ครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่ออลิสาค่ะ
คือปัสสาวะเป็นสีปกติหรือว่ามีสีแดงหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
สีปกติค่ะ
บรรยากาศในห้องเรียนตอนนี้นะคะก็ มีคนไข้นะคะเดินเข้ามาในห้องแล้วก็บรรดานักศึกษาแพทย์เนี่ย
นักศึกษาแพทย์ปีแทนนะครับ อยาก ถามว่าตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็ได้มีตัวแทนนักศึกษาแพทย์เนี่ยเข้าไปซักถามอาการของคนไข้นะคะแล้วตอนนี้ทุกคนก็เริ่มซักถามว่า
แบบว่ามีอะไรแบบ
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ
คนไข้มีอาการอย่างไรบ้างเพื่อจะวินิจฉัยโรคค่ะ
แข็งแรง
ถ้าเพื่อนๆที่นั่งฟังอยู่มีใครอยากจะถามคุณอลิสาเพิ่มไหมครับ
จะขอสอบถามว่าก่อนหน้านี้ได้ทานยาอะไรไปหรือเปล่าครับ
ทานยาแก้ไข้ค่ะ
คุณหมอคะ การที่ซักอาการซักประวัติคนไข้มันสำคัญแค่ไหนอะคะ
การซักประวัติทางการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ประวัติเนี่ยจะไกด์เราจะนำทางให้เราไปทำการตรวจเพิ่มเติม เพื่อยืนยัน มันเป็นอาวุธชิ้นดีเลยที่เราต้องหล่อหลอมให้เขามีให้ได้
อาจารย์สัมภาษณ์คุณหมอสองคนบ้าง เป็นไงครับเป็นการซักประวัติครั้งแรกในชีวิตรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นคิดอะไรไม่ออกเลย รู้สึก สงสารคนไข้ เห็นแบบคนไข้ดูแบบ ดูซึมๆมาก รู้สึกยาก
แล้ว เทคนิค สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คนไข้เล่าให้เราฟังได้คืออะไรคะ
การเข้าหาผู้ป่วยที่ดีในฐานะที่เป็นแพทย์เป็นสิ่งที่เราต้องสอน เจตคติที่ดีที่เราต้องการไปช่วยเหลือเขา ต่างๆเหล่านี้นะครับที่ทำให้คนไข้รู้สึกว่าแพทย์จะมาเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาทั้งกายและใจ ประวัติต่างๆเนี่ยคนคนหนึ่งจะบอกเรา เรื่องนู้นเรื่องนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ที่ความไว้ใจ อยู่ที่ความที่เขาอยากจะเปิดเผย อยู่ที่เขารู้สึกว่า เขามีที่พึ่ง ตรงนี้แพทย์ต้องทำตัว หรือมีทักษะในตรงนี้ให้ได้อย่างจริงใจนะครับ
นอกจากการฝึกซักประวัติผู้ป่วยแล้วนะคะ ในวิชานี้นักศึกษาจะได้ฝึกฝนทดลองปฏิบัติขั้นตอนต่างๆ ที่จะต้องนำไปปฏิบัติกับผู้ป่วยค่ะ เช่น การฝึกตรวจคนไข้ การเจาะเลือด รวมถึงการช่วยชีวิตในกรณีฉุกเฉินค่ะ
คุณครับ คุณครับ มีความสติครับ ช่วยด้วยครับความสติครับ
โดยแต่ละขั้นตอนนั้นก็มีอาจารย์คอยให้คำแนะนำและดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
รู้สึกยังไง
ตอนแรกก็ตื่นเต้น ยังทำไม่ค่อยเป็น แต่ก็คือจะมีอาจารย์มาควบคุมสอนแบบให้ทำกับหุ่นก่อน แล้วก็ ได้คล่องแล้วก็ให้ลองแบบหัดกันทำก็ให้ซ้อมกันเองได้เขาจะมีเครื่องมือแบบเตรียมไว้ให้เราฝึกกันเองได้
อ๋อเราต้องเจาะเลือดกันเองด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ต้องเก็บตัว
ก็คือ
จริง
ก็ลองเป็นผู้ป่วยดู
ส่วนหัตถการพวกนี้ทำให้ผู้ป่วยเจ็บตัวเขาเจ็บเราไม่รู้ว่าการทำนี้มันเจ็บมากหรือเจ็บน้อยครับให้ระวังนะถือว่าเราต้องทำความตั้งใจครับ
คงเห็นแล้วนะครับว่าชีวิตของเหล่านักศึกษาแพทย์ในการที่จะเริ่มต้นอาชีพและเริ่มต้นในการร่ำเรียนกว่าจะมาเป็นหมอนั้น มีความน่าสนใจมากสักแค่ไหนนะครับแต่นี่คงเป็นเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นนะครับกับการเรียนใน3ปีแรกยังเหลือการเรียนในอีก3ปีหลังนะครับซึ่งทั้งหมดจะต้องใช้เวลาทั้งสิ้น6ปีและเมื่อขึ้นปีที่4บรรดานักศึกษาแพทย์หนุ่มสาวเหล่านี้จะต้องมีโอกาสในการดูแลผู้ป่วยจริงๆแล้วนะครับและในปีที่5ความรู้ต่างๆก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเช่นเดียวกับในปีที่6นะครับและคำตอบที่ว่าการจะไปเป็นหมอที่ดีนั้นจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคุณผู้ชมก็คงจะได้ทราบกันในสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดชมกว่าจะเป็นหมอตอนที่2ในกบนอกกะลาสัปดาห์หน้านะครับ
คำถามนอกกะลาสนับสนุนโดย